มาคุณผู้ชมคุณลิลลี่เนี่ยหวังว่าจะไม่บ่นเราออกออกอากาศอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไม่บ่นทำไมฮะ
ค่ะ วันนี้วันนี้ไม่บ่นเพราะว่า เธอเนี่ยอารมณ์ดีไปดูฟาร์มสัตว์แปลกๆนะคะคือที่นครปฐมเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะหลายๆคนก็มองหาเรื่องของการเลี้ยงสัตว์
อ๋อ ครับ อืม
ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกลับไปอยู่กับธรรมชาติมากขึ้น
ใช่แล้วก็พยายามที่จะสร้างรายได้เพิ่มได้ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยฟาร์มแห่งเนี้ยเขาเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะไก่เนี่ยก็ไม่ใช่ไก่ธรรมดาที่แบบว่ามาเดิน
ครับ เดี๋ยวนะ เบ
เล่นหรือว่าไปทานเนื้อกินเนื้อเลี้ยงกินเนื้อหรือว่าเลี้ยงกินไข่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือ คือเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม
อ่าใช่เขาบอกว่ามีบางตัวเนี่ย
อ๋อ ทำไมฮะ
ขนแบบว่าสวยงามเหมือนกับผ้าลูกไม้เลยอุ๊ย
อุ้ยคุณ
เออ
อันนี้ไม่ใช่ว่าเอาไก่บ้านเราแล้วก็เอามาผ้าลูกไม้มาใส่เสื้อให้ไก่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวต้องให้คุณลิลลี่พาไปดูอ่าตามคุณรัชนีวันดวงแก้วไปดูกันเลยค่ะ
เชิญครับ
ไม่แปลกลิลลี่ไม่มาค่ะ คุณแป๊ะน้องไกด์คะวันนี้ลิลลี่มาตามหาของแปลก แต่เป็นไก่สายพันธุ์จากต่างประเทศนะคะ อยู่ที่ ที เค Farm ตำบลตะก้อง จังหวัดนครปฐมถามว่าที่นี่มีดีอะไร คุณผู้ชมชมสิคะ ไก่ที่นี่ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่าไก่ที่นี่เป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศนะคะ ตามลิลลี่ไปดูนะคะว่าไก่ที่นี่เป็นไก่ชนิดต่างประเทศที่หาชมได้ยากเหลือเกินค่ะ ตามกันมานะคะ มาที่ฟาร์มไก่แห่งนี้นะคะ มาตามหาฟาร์มไอดอลคนนี้ค่ะ เพราะว่าฟาร์มไอดอลคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่นำเข้าไก่แปลกๆจากต่างประเทศเจอแล้วนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับผมศิริวัฒน์สุภกิจเกษมนะครับเจ้าของ
ค่ะ
ที เค Farm นครปฐมครับ
อืม ค่ะหรือว่าพี่รุ่ง
ครับ ใช่ครับใช่ครับอ่าครับ
อ่าพี่รุ่งถามหน่อยทำไมเข้ามาฟาร์มพี่รุ่งนี่มีแต่ไก่แปลกๆอ่ะ ไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนอ่ะ
ก็ ด้วยด้วยความที่เราชอบของแปลกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ไก่มันก็มีเสน่ห์ในตัวมันเองอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามนำเข้าสายพันธุ์แปลกๆเข้ามาเพื่อเพาะขยายพันธุ์แล้วก็จำหน่ายสายพันธุ์ในไทยนะครับ
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วก็ส่งตามต่างประเทศข้างๆบ้านเรา
ค่ะ เหรอ
ครับ
และอะไรตอนแรกเลยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ลุงเนี่ย เอ่อ อยากจะเพาะเลี้ยงไก่สายพันธุ์แปลกๆเหล่านี้คะ
คือคือจริงๆเนี่ยดั้งเดิมเป็นคนชอบสัตว์อยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อดูสัตว์มาหลายชนิด
อืมอืม ค่ะ
แต่ไก่เนี่ยเขามีความพิเศษของเขาคือมีสายพันธุ์ที่หลากหลาย
อืม
แล้วก็มีความสวยในแต่ละสายพันธุ์ที่ต่างกัน
ค่ะ
อ่าเราก็พยายามหาสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาสะสมไว้แล้วก็
อ่า
แล้วก็พยายามเพาะเพื่อเพื่อให้คนในบ้านเราได้เห็นใช่ครับ
คนไทยอืม
ตัวนี้เป็น Wyandotte Silver Red ครับ
อืม ค่ะ
อ่าเป็นตระกูล Wyandotte สายพันธุ์ไก่ไข่
อ๋อ
ครับอ่าแล้วก็เขาเรียกลูกไม้สีเงิน
ค่ะ
นะครับก็จะมีอ่าจริงๆสายพันธุ์นี้มีหลายสี
อืม
แต่สีที่สวยแล้วก็คมชัดก็จะเป็นพวกตระกูล Silver เพราะว่าขาวตัดดำ
อันนี้มาจากประเทศไหนคะ
อ่านำเข้าจากยุโรปครับตัวนี้นำ
จากยุโรป
ตัวนี้มาจากอ่าเบลเยียม
เบลเยียม
ครับอ่าชุด
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในยุโรปเนี่ย ก็คือไก่ที่เขาผลิตไข่
ใช่ใช่เลี้ยงไว้สวยงามเพื่อกินไข่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ครับ
เออ ค่ะแต่แต่ถ้าพอมาบ้านเราก็ตื่นตาตื่นใจหน่อย เพราะว่ามันจะมีความสวยงาม
ใช่
แต่ไม่ใช่แค่เจ้าตัวนี้พันธุ์นี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ยังมีอีกหลายพันธุ์เลยนะคะ ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ตามไปดูว่า ที เค Farm แห่งนี้นะคะ
ครับ
มีไก่เนี่ยกี่พันธุ์กี่ชนิดกันแน่เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
ก็ ได้ครับอันนี้เป็นไก่ไข่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นตระกูลเวนดอท
อ๋อ ค่ะ
ครับตัวนี้คือขนขนขอบใบเขาจะมีขอบสีเทาสวย
อ๋อ โอ้สีเขาสวยมาก
ใช่ครับตัวนี้นะครับ
อืม
อ่าครับ
โอ้โหขนงามมาก
ครับ
โอ้โห คือดูแล้วเนี่ยขนเหมือนดั่งทองเลยนะ
ใช่ใช่
สีออกเป็นสนิมสนิมนะสวยมาก
ครับ
แล้วตัวก็จะแบบอวบอวบ
อันนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกับเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าไข่เขาจะใบเล็กกว่า
โอ้
ครับ
ไข่ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
แสดงว่าเพิ่งไข่เมื่อกี้นะ
เหรอฮะ
<laughs> ใช่
นี่ออกมาออกมาจากก้นไข่เลยอ่ะ
<laughs> เพิ่งออก
ไข่ยังร้อน ลักษณะเด่นนี่นี่คือพันธุ์อะไร
อันนี้คือพันธุ์เวนดอทเหมือนกันแต่ว่าเป็นเขาเรียกเวนดอทแบนตัม
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักเขาจะไม่เกินหนึ่งกิโล
ค่ะ
อ่าคือส่วนใหญ่จะเลี้ยงไว้โชว์นะครับอ่าแต่ว่าไข่เขาจะใบเล็กกว่า
อันนี้พันธุ์อะไร
อ๋อ อันนี้ก็เป็น